ปูม้าถือได้ว่าเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยค่ะ และเนื้อปูม้าเองนะคะ ก็สามารถนำไปทำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเมนูอีกด้วย อย่างนี้เลยค่ะ ข้าวผัดปูค่ะ เชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถูกใจใครหลาย ๆ คนอย่างแน่นอน วันนี้เกษตรนิวเจนของเราค่ะ ก็เลยจะพาไปตามหาที่มาของเนื้อปูม้า ว่ามาจากที่ไหน และกระบวนการกว่าจะได้ข้าวผัดปูพร้อมทานแบบนี้ เขามีวิธีการอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ปูเป็นอีกหนึ่งอาหารทะเลสุดโปรดของใครหลาย ๆ คน ซึ่งปูนั้นสามารถนำมารับประทานได้หลากหลายเมนูค่ะ อย่างเช่น ปูผัดผงกะหรี่ ปูทะเลเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ข้าวผัดปู หรือจะเป็นเมนูสุดฮิตตอนนี้อย่างปูไข่ดองนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้าปูกันก่อนค่ะ ปูเป็นสัตว์พวกเท้าปล้องชนิดหนึ่งค่ะ อยู่ในไฟลัมอาร์โทโพดา ในอันดับฐานบราซิอูรา มีลักษณะ สิบ ขา มีหลายชนิดอยู่ทั้งน้ำจืดและทะเล รวมถึงอยู่แต่เฉพาะบนบกด้วยค่ะ ปูจะมีกระดองซึ่งเป็นแคลเซียมแข็ง มีก้ามใหญ่หนึ่งคู่ มีขาเดินสี่คู่ แตกออกเป็นรัศมีไปทางด้านข้างลำตัว หนวดคู่ที่สองอยู่ระหว่างตา ส่วนหางไม่มีหน้าที่ชัดเจน และไม่มีแผนหางค่ะปูในแนวปะการังมีหลายกลุ่มหลายรูปร่าง โดยสัมพันธ์กับพฤติกรรมค่ะ ปูหลายชนิดอาศัยตามพื้นทราย จะมีขาว่ายน้ำหรือกันเชียงคล้ายปูม้า บางชนิดตัวใหญ่มีกระดองแข็งคล้ายปูทะเล มีขาสั้นและแข็งแรงเพื่อเกาะยึดกับหิน เช่นปูใบก้ามดำค่ะ ปูบางชนิดนะคะมีรูปร่างแปลกเพื่อพรางตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม บางชนิดมีสีและลักษณะกระดองเหมือนกะละปังหา ปะการังอ่อนหรือดาวขนนกในจำนวนนี้ยังมีปูที่นำฟองน้ำหรือสาหร่ายมาติดตามตัวเพื่อใช้พรางกายด้วยค่ะ แต่มีปูกลุ่มหนึ่งที่มีวิวัฒนาการมากกว่ากลุ่มอื่นๆ นั่นก็คือปูเสฉวน จะเปลี่ยนส่วนท้องให้นิ่มและขดงอ เพื่อสามารถเข้าไปอยู่ในเปลือกหอย นำเปลือกหอยติดตัวไปด้วยตลอดเวลาค่ะ ปัจจุบันปูได้รับการจำแนกไว้กว่า หกพัน ชนิด ส่วนใหญ่พบในแถบอินโดแปซิฟิก ในประเทศไทยพบแล้วรวมๆ แปดร้อยยี่สิบสี่ ชนิดค่ะ ก็อย่างเช่น ปูทะเล ปูจักจั่น ปูนา ปูแสม ปูม้า เป็นต้นค่ะ ปูม้ามีชื่อภาษาอังกฤษว่า Blue Swimming Crab นับเป็นปูอีกชนิดหนึ่งที่มนุษย์ใช้ปรุงเป็นอาหารเช่นเดียวกับปูดำค่ะ เนื้อปูม้ามีรสชาติหวาน เป็นที่นิยมทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ มีประโยชน์ด้านคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งเป็นสารต้านมะเร็ง อย่างเช่น โปรตีน แคลเซียม วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง มีกรดไขมันโอเมก้า สาม และ อี พี เอ สูงกว่าสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆด้วยค่ะปูม้าเป็นปูขนาดใหญ่ พบบริเวณที่ตื้นชายฝั่งระหว่างเขตน้ำขึ้นน้ำลง และบริเวณชายฝั่งประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ กระจายอยู่ทั่วในเขตร้อนและบริเวณใกล้เคียงประเทศไทย ที่ระดับน้ำลึกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร ของชายฝั่งอันดามันและอ่าวไทย ส่วนลักษณะรูปร่างของปูม้าทั่วไปจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน คือส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง ส่วนหัวและอกจะติดกัน มีกระดองหุ้มอยู่ตอนบน ทางด้านข้างทั้งสองของกระดองจะเป็นรอยหยักคล้ายฟันเลื่อย จะเป็นหนามแหลมข้างละเก้าอันค่ะ รู้หรือไม่คะ ปูสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยได้มากแค่ไหน ไทยถือเป็นแหล่งผลิตปูและส่งออกปูสำคัญแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกรุงศรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยส่งออกสินค้าดังกล่าวเป็นอันดับที่ สิบแปด ของโลก โดยสินค้าปูและผลิตภัณฑ์ที่ไทยส่งออกเป็นหลัก มีตั้งแต่สินค้าในกลุ่มต้นน้ำถึงปลายน้ำ ได้แก่ หนึ่ง ปูมีชีวิตสดหรือแช่เย็น สอง ปูแช่เย็นจนแข็ง และ สาม ปูปรุงแต่ง เช่น เนื้อปูบรรจุกระป๋อง ซึ่งได้รับมาตรฐานระดับสากลค่ะขณะที่ข้อมูลสถิติปริมาณการจับสัตว์น้ำเค็มจากการทำการประมงพาณิชย์ กรมประมง โดยประเทศไทยถือเป็นแหล่งผลิตปูและส่งออกปูและผลิตภัณฑ์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมูลค่าการส่งออก สี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นร้อยละหนึ่งของมูลค่าการส่งออกสินค้าดังกล่าวรวมของโลกทั้งนี้ห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมปูในไทยมีความครบวงจร ซึ่งได้รับมาตรฐานระดับสากล อย่างเช่น สุขลักษณะในการผลิตผลิตภัณฑ์ประมง จี เอ็ม พี และระบบวิเคราะห์อันตรายและควบคุมจุดวิกฤต หรือ เอช เอ ซี ซี พี ค่ะ ปัจจุบันปูเกือบทั้งหมดที่ไทยจับได้มาจากการทำประมงในทะเลค่ะ อย่างไรก็ตามไทยอยู่ระหว่างการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงปูเพื่อทดแทนการจับปูในทะเล เพื่อให้มีปริมาณผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค พร้อมทั้งลดการทำลายระบบนิเวศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยมีการจับปูทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย ตัน ลดลงร้อยละ สี่สิบแปด เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม โดยไทยจับปูม้าได้ปริมาณมากที่สุดถึงร้อยละหกสิบของปริมาณปูที่จับได้ทั้งหมด รองลงมาคือปูจักจั่นร้อยละหก และปูอื่นๆ ซึ่งรวมถึงปูทะเล เช่น ปูดำและปูขาว ร้อยละสามสิบสี่ ตามลำดับค่ะโดยปูส่วนใหญ่มาจากการทำประมงในฝั่งอ่าวไทย คิดเป็นร้อยละหกสิบห้า ของปริมาณปูที่จับได้ทั้งหมด และมาจากการทำประมงในฝั่งทะเลอันดามันร้อยละสามสิบห้า ค่ะ ข้อมูลจากด่านตรวจสัตว์น้ำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุปริมาณการส่งออกสัตว์น้ำที่มีชีวิตเพื่อการบริโภค ช่วงเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปูทะเลมีปริมาณการส่งออกสูงสุดคิดเป็นจำนวน สี่แสนหนึ่งพันหก กิโลกรัม รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท โดยส่งออกไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนสูงสุดคิดเป็นร้อยละแปดสิบแปด รองลงมาคือไต้หวันคิดเป็นร้อยละสิบสอง การค้าสินค้าปูและผลิตภัณฑ์ของไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการนำเข้ามูลค่า หกสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยแหล่งนำเข้าสินค้าปูและผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของไทยได้แก่ เมียนมา ร้อยละ สามสิบจุดสองห้า บังกลาเทศ ร้อยละ สิบสามจุดศูนย์เจ็ด และบาห์เรน ร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดสี่ ค่ะ ปูม้าเป็นสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่ผลผลิตปูม้ากลับมีปริมาณลดลงเรื่อยๆ จากวิกฤตการลดลงของปูม้าซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของชาวประมง และส่งผลกระทบต่อเนื่องไปสู่อุตสาหกรรมส่งออกปูม้า กรมประมงได้ร่วมกับหน่วยงานส่วนต่างๆ และชุมชน หาแนวทางการจัดการทรัพยากรปูม้าของประเทศให้เกิดความยั่งยืน ผ่านการศึกษาวิจัยสภาวะทรัพยากรปูม้าทั้งในฝั่งอันดามันและอ่าวไทยเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรปูม้าแบบมีส่วนร่วมของชุมชน และเกิดความยั่งยืนต่อระบบนิเวศของท้องทะเลต่อไปค่ะ ทำไมต้องจัดทำธนาคารปูม้า นั่นก็เป็นเพราะว่าปูม้าเป็นสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ แต่ผลผลิตปูม้ากลับมีปริมาณลดลงเรื่อยๆ สาเหตุจากการใช้เครื่องมือของชาวประมงแบบทำลาย เช่น ลอบปู ใช้อวนตาถี่ขนาดเล็กกว่าหนึ่งนิ้วเครื่องมือประมงเหล่านี้ทำลายวงจรชีวิตปูม้า ทำให้ปูม้าโตไม่ทันตามขนาด กระดองไม่ถึงฝ่ามือก็ถูกจับไปขายและก็ไม่ได้ราคา และยังทำลายห่วงโซ่อาหารของปูม้าอีกด้วยค่ะ ด้วยสาเหตุนี้ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องหันมาใส่ใจปูม้ากันมากขึ้น ก่อนที่ปูม้าจะถูกจับไปขายจนหมดเสียก่อน หน่วยงานจึงได้เล็งเห็นว่าการดูแลรักษาปูม้าในท้องทะเลไว้เป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วน จึงมีการสรุปความคิดเห็นให้จัดทำธนาคารปูม้าขึ้นมาค่ะ
การทำธนาคารปูม้าในอดีตเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยชาวประมงพื้นบ้านเขาจะตั้งเป็นกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาแม่ไข่นอกกระดองเข้ามานะคะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นการรวบรวมแต่เป็นการโดยการจับแล้วมันติดมา กับอวนกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาฟักแล้วก็ปล่อยสู่เอี้ยนะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ย ชาวประมงส่วนนั้นแล้วก็ร่วมด้วยชุมชนในพื้นที่ด้วยนะคะเขาก็ตระหนักมากขึ้นแล้วก็เขาก็ เรียนรู้ได้ความรู้จากเราเขาก็พยายามที่จะมีการผลิตลูกพันธุ์ด้วยแต่ว่าเขาก็ มีความพยายามที่จะผลิตจากระยะสุเอียก็อาจจะต้องการที่จะผลิตได้เป็นยังแคลบเพื่อที่จะปล่อยในแหล่งน้ำซึ่งมันก็จะรอดมากขึ้นนะคะ
ส่วนวงจรชีวิตของปูม้านั้น ปูแม่หนึ่งตัวมีไข่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สองล้านสามแสน ฟอง แต่จะเหลือรอดจริงๆประมาณร้อยละสิบ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากค่ะ จากนั้นไข่จะพัฒนาเข้าสู่ระยะที่หนึ่งที่เรียกว่าซูเอีย โดยมีหน้าตาที่ยังไม่เหมือนปู แต่ดูคล้ายกับลูกน้ำ และเมื่อเวลาผ่านไป ลูกปูม้าระยะซูเอียนี้แบ่งออกเป็นสี่ขั้นด้วยกันค่ะ คือการพัฒนาไปสู่อีกระยะหนึ่งใช้เวลา สามถึงสี่ วัน จนกระทั่งเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้น โดยมีก้ามโผล่ออกมา พร้อมกับเปลี่ยนพฤติกรรมการหากินจากผิวน้ำลงไปยังหน้าดิน ที่เรียกว่าเมกะโลปา ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน และลูกปูจะดำรงชีวิตในระยะเมกะโลปาอีกประมาณ สองถึงหก วัน พัฒนาจนเป็นปูวัยอ่อนหรือ young crab ที่มีหน้าตาเป็นปูเต็มตัวที่เหมือนพ่อและแม่ ซึ่งปูวัยอ่อนนี้สามารถปล่อยลงทะเลได้รวมระยะเวลาทั้งหมดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันค่ะ เคยสงสัยหรือไม่คะ ปูม้ามีวิธีการดูอย่างไรว่าเป็นตัวผู้และตัวเมีย วิธีการแยกเพศง่ายๆก็คือ จับปูหงายท้องค่ะ แล้วดูที่ฝาปิดกระดองที่ท้องของตัวปู ปูตัวผู้แผ่นปิดกระดองหรือที่เรียกว่าตะปิ้ง ที่มีลักษณะผอมและปลายเรียวแหลม ปูตัวเมียแผ่นปิดกระดองที่มีลักษณะขอบโค้งและมีขนาดใหญ่ค่ะ ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะสามารถแยกเพศปูม้าได้ โดยไม่ต้องจับปูหงายท้อง นั่นก็คือสังเกตที่สีของตัวปูม้าค่ะ ปูม้าตัวผู้มีก้ามยาวเรียว มีขาและก้ามเป็นสีฟ้าอ่อน ปูม้าตัวเมียมีก้ามสั้นกว่าตัวผู้ ขาและก้ามเป็นสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวิธีการแยกเพศของปู ช่วงหน้าเราจะพาไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ทำให้ปูม้าที่มาจากที่นี่นะคะ มีขนาดใหญ่และก็รสชาติอร่อยกว่าแหล่งไหนๆในประเทศไทยเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ปูม้าเป็นสัตว์น้ำชายฝั่งที่คนทั่วโลกนิยมบริโภคค่ะ เพราะไม่ว่าจะนำไปนึ่ง ต้ม หรือผัด เมนูอะไรก็อร่อย อย่างเมนูข้าวผัดปู เมนูยอดนิยม อาหารพร้อมรับประทานของ ซี พี แรม ที่ได้เลือกสรรเนื้อปูชั้นดี ซึ่งใครได้รับประทานก็ต้องติดใจอย่างแน่นอน ปูม้าถือเป็นวัตถุดิบหลักที่สำคัญในโรงงานผลิตอาหารพร้อมรับประทานของ ซี พี แรม แล้ว ซี พี แรม นำปูม้ามาจากแหล่งไหน แพรวมีคำตอบค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เป็นพื้นที่อ่าวปิด ทำให้มีทรัพยากรปูม้าจำนวนมาก และได้ขึ้นชื่อว่ามีรสชาติอร่อย หวานกว่าพื้นที่อื่นๆอีกด้วยค่ะ นายวาริศมัสกุล ชาวประมงพื้นบ้าน กลุ่มประมงบ้านหัวเลน ตำบลพุมเรียง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ออกเรือทำประมงจับปูม้าบริเวณชายฝั่งหาดแหลมโพ ห่างจากฝั่งออกไปประมาณ สี่สิบ นาที ด้วยวิธีการลากอวนโดยแต่ละครั้งที่ออกทะเลจะได้ปูม้ากลับมาเยอะเลยค่ะ โดยปูม้าจะมีจำนวนมากในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน และเป็นช่วงที่ปูมีเนื้อแน่นและรสหวานมากที่สุด เพราะเป็นช่วงที่ลมทะเลสงบและสัตว์ทะเลรวมทั้งปูม้ามีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ย เรือมันเยอะ พอเรือเยอะเนี่ยต่างคนต่างก็แย่ง แย่งสร้างเรือใหญ่ อวนเยอะ ทรัพยากร ทรัพยากรปูม้าเนี่ยลดลง ค่าค่าโซหุยมันจะเยอะตามไปด้วยนะครับ เมื่อก่อนเขาจะไม่ซื้อเป็นตัวเขาจะซื้อ อ่าซื้อเป็นเนื้อ ชาวบ้านเนี่ยจะแกะเนื้อแล้วก็ส่งเขา แล้วก็พอของไพวิยะมาก็จะส่งเป็นตัวเลยจากที่ว่าเราต้องไปจ้างต้ม จ้างเขาแกะเนี่ยของเราไม่ไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นเลยเราขายปูสดเลยรายได้ผมก็ว่า ดีดี
บริษัทวิยะเครปโปรดักต์จำกัด เป็นโรงงานที่เข้ามารับซื้อปูม้าจากชาวประมงในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เช่น จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสงขลา โดยปูม้าที่รับมาจากทะเลชายฝั่งในพื้นที่จะถูกนำเข้าโรงงานทันที ส่วนปูม้าที่มาจากพื้นที่ไกลๆนั้นจะมีการคัดขนาดก่อนค่ะ จากนั้นจะนำขึ้นรถที่มีออกซิเจน พอมาถึงโรงงานจะมีการคัดขนาดกันอีกรอบ ตรงนี้จะคัดขนาดเบอร์เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และเบอร์สามค่ะเบอร์หนึ่งขนาดจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ตัวต่อกิโลกรัม จะได้เนื้อกรรเชียงร้อยละ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เบอร์สองอยู่ที่ ห้าถึงหก ตัวต่อกิโลกรัม ได้เนื้อกรรเชียงร้อยละ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด และเบอร์สามอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ตัวต่อกิโลกรัม ได้เนื้อกรรเชียงร้อยละ ยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบหก ค่ะ เมื่อปูม้าผ่านการคัดขนาดเป็นที่เรียบร้อย จะเข้าสู่ขั้นตอนการล้างและเข้าห้องนึ่ง กระบวนการนึ่งที่เรียกว่า boiler ค่ะ ไอ้น้ำตรงนี้ค่ะจะทำให้ปูม้าแกะง่าย ตรงนี้เนี่ยจะใช้แรงงานคน เพราะต้องใช้ประสบการณ์และความชำนาญ เพื่อไม่ให้เนื้อปูเกิดความเสียหายนั่นเอง โดยเริ่มจากการแกะกระดองออกและแกะเนื้อปูออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อก้ามปู อกปู และกันเชียงค่ะ โดยส่วนที่ทำข้าวผัดปูนั้นเราจะใช้กันเชียงปู เมื่อแกะเนื้อปูออกเป็นส่วนๆแล้ว จากนั้นจะนำไปเข้าห้อง Black Light ห้องนี้เป็นห้องมืด มีไฟสีม่วงจะช่วยสะท้อนเปลือกปู เพื่อป้องกันให้เนื้อปูม้าไม่มีเปลือกติดอยู่ค่ะ เสร็จแล้วจะตรวจซ้ำอีกครั้งด้วยไฟสีขาวสว่าง เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเปลือกปูติดอยู่นั่นเอง แล้วก็นำมาบรรจุใส่ถุงเย็นสีฟ้า จากนั้นจะนำมาผ่านเครื่องจับโลหะ เพื่อป้องกันเศษโลหะปนเปื้อน ก่อนส่งไปยังโรงงาน ซี พี แรม จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยจะส่งตามการสั่งซื้อเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง ตันต่อสัปดาห์ ส่งมอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อความสดใหม่ค่ะ
ค่ะหลักๆเนี่ย เราจะเน้นเรื่องต้องใช้ปูเป็นเป็นหลักนะคะตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะคะที่จะทำให้เนื้อปูมีคุณภาพปูไทยเนี่ยมันจะมีรสชาติที่หวานยิ่งปูสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นปูที่มันอยู่ในอ่าวที่อุดมสมบูรณ์ทีนี้ทำให้ปูเนี่ยมีความแน่น มีความหอมมีความหวานเราการันตีได้เลยว่าปูของเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ความต้องการในตลาดเนี่ยของปูม้าสูงมาก เราควรจะทำยังไงก็ได้ให้ปูเนี่ยกลับสู่ท้องทะเล เราก็เลยหันมาที่ทำธนาคารปูม้าเป็นของตัวเอง คือเลี้ยงตั้งแต่ระยะแรกๆ ซึ่งเรียกว่าระยะซูเอียะนะคะ จนโตเป็นลูกปูม้าเป็นตัว เรียกว่า young crab นะคะ แล้วเราเอาระยะ young crab เนี่ยไปปล่อยสู่ท้องทะเลกลายเป็นอัตรารอดชีวิตของเขาสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
รู้หรือไม่คะ เนื้อกันเชียงปูอยู่ส่วนไหนของตัวปู แพรวมีคำตอบค่ะ เนื้อกันเชียงปูคือส่วนไหน กันเชียงปูหรือ crab paddle leg คือเนื้อก้อนที่อยู่ติดกับขาหลังของปูค่ะ โดยปูหนึ่งตัวจะมีเนื้อกันเชียงสองก้อน กันเชียงปูที่ได้รับความนิยมคือกันเชียงปูม้าและปูทะเล เนื่องจากมีขนาดใหญ่ชวนกิน มีราคาสูง โดยเฉพาะเกรด เอ หากส่งออกจะมีราคาสูง กิโลกรัมละหลายพันบาทเลยทีเดียวค่ะ ช่วงหน้านะคะเราจะพาไปดูกระบวนการผลิตข้าวผัดปูเมนูยอดฮิตค่ะ ไปดูว่าเขาทำอย่างไรถึงได้รสชาติอร่อย มีกลิ่นหอมกระทะจนหลายคนติดใจ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ข้าวผัดปูพร้อมรับประทาน ซี พี แรม ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมจากผู้บริโภคไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อได้เนื้อปูที่เป็นวัตถุดิบหลักที่มีคุณภาพแล้ว จากนั้นจะเข้ากระบวนการผลิตข้าวผัดปู ข้าวผัดปูที่แสนอร่อยจะผ่านกระบวนการผัดด้วยนวัตกรรม ไอ เอช Cooker ให้มีกลิ่นหอมกระทะเหมือนผ่านการผัดจากครัวที่บ้านเลยค่ะ รวมถึงมีการพัฒนาหุ่นยนต์ Robot Arm หรือแขนกลอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ Food Grade มีความปลอดภัยในระดับ Food Industry ที่เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่าง ซี พี แรม กับประเทศญี่ปุ่นค่ะ หุ่นยนต์ Robot Arm จะทำหน้าที่แทนพนักงานที่ต้องทำงานในจุดงานที่มีความยากลำบากในการทำงานค่ะ เช่น จุดที่มีอุณหภูมิสูง และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในกระบวนการนั้น รวมถึงลดความผิดพลาดจากการทำงานได้ด้วย ระบบการทำงานของหุ่นยนต์ถูกออกแบบจากวิศวกรภายในโรงงาน โดยทำงานเชื่อมโยงกับกระบวนการผลิตที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับอุตสาหกรรมอาหาร ที่มีการประเมินการออกแบบ การทำงานตามหลัก จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ร่วมด้วย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของอาหาร จากการนำเอาเทคโนโลยี robotic เข้ามาใช้ จะทำให้ได้สินค้าที่มีมาตรฐานสูงขึ้น เนื่องจากลดการสัมผัสสินค้า ทำให้ลดความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนได้อีกทั้งหุ่นยนต์ยังสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ทำให้การผลิตสินค้าโรงงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำไมข้าวถึงเหนียวนุ่มหนึบ นั่นก็เพราะว่าเราใช้เครื่องหุงข้าวด้วยระบบแรงดัน ใช้วิธีการหุงข้าวแบบโบราณ ผ่านเครื่องจักรทันสมัย ทำให้ข้าวมีคุณภาพดี สม่ำเสมอสุกเท่ากันทุกเม็ดค่ะ โดยหลักการทำงานแบบ automation ตั้งแต่กระบวนการล้างข้าว แช่ข้าว หุงข้าว ดงข้าวอัตโนมัติจนถึงสุยข้าว เพื่อให้ข้าวระอุด้วยตัวเอง ซึ่งมีกำลังการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ หม้อต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้ข้าวเหนียว นุ่ม หนึบ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เวลาอุ่นข้าวกล่องด้วยไมโครเวฟ แล้วข้าวยังนุ่มเหมือนหุงเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้เราสามารถจำลองด้วยการที่เอา องค์ประกอบของของการผัดข้าวที่ใช้ความชำนาญของมนุษย์เนี่ยของคนเนี่ยมาสร้างแขนกลหุ่นยนต์นะครับในแขนกลหุ่นยนต์ก็สามารถที่จะผัดข้าวพลิกคลุกเคล้าให้ดีนะครับทำได้ไม่ไม่แพ้ที่มนุษย์เราทำ นวัตกรรมเหล่านี้เป็นนวัตกรรมที่เราพยายามที่จะค้นคิดตลอดเวลาเพื่อที่จะมาทำให้คุณภาพของข้าวผัดหรือคุณภาพอาหารอื่นๆเนี่ยอยู่ในระดับสม่ำเสมอนะครับมีคุณภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซี พี แรม ในฐานะผู้ผลิตอาหารพร้อมรับประทาน ปัจจุบันนี้มีการใช้วัตถุดิบเนื้อปูเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อปี ทำให้ปูในธรรมชาติมีแนวโน้มในการบริโภคเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซี พี แรม จึงมีการขยายแนวคิดอนุรักษ์พันธุ์ปูม้าภายใต้โครงการปูม้ายั่งยืนคู่ทะเลไทย เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ได้ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพาะเลี้ยงอนุบาลลูกปูม้าในระยะยังแครบ ซึ่งเป็นระยะลูกปูม้าที่เหมาะสมกับการปล่อยลงสู่ทะเลที่มีโอกาสรอดสูง เพื่อเพิ่มจำนวนปูม้าในพื้นที่บริเวณชายฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศในทะเลไทยค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากความห่วงใยของบริษัท ซี พี แรม นั่นเองนะครับ คือบริษัท ซี พี แรม เราเป็นบริษัทผู้ผลิตอาหารพร้อมรับประทาน และหนึ่งในเมนูยอดนิยมนั้นก็คือเมนูข้าวผัดปูนะครับ ปูม้านี่ไม่ใช่เป็นปูที่เลี้ยงได้เองนะครับ เป็นปูม้าที่ต้องจับจากธรรมชาติจากทะเลไทยนะครับ เราควรจะมาสร้างโครงการหนึ่งที่จะมาช่วยให้เกิดปูม้ายั่งยืนคู่ทะเลไทยเกิดขึ้น และให้เขาเติบโตและมีให้เราสามารถบริโภคได้อย่าง มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป
แผนที่จะผลิตสัตว์น้ำเพื่อปล่อยนะคะของศูนย์ชายฝั่งสุราษฎร์ของเราก็มีการผลิตปูม้าเป็นหลักนะคะก็ประมาณห้าล้านห้าแสนตัวเพื่อคงความหลากหลายให้กับแหล่งน้ำ
การปล่อยลูกพันธุ์ปูม้าคืนสู่ทะเลถือเป็นการสร้างความยั่งยืนในห่วงโซ่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำซึ่งทุกๆปีภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนในพื้นที่จะร่วมกันปล่อยปูโดยได้ปล่อยลูกพันธุ์ปูม้ารวมแล้วกว่าล้านตัวเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรปูม้าและเพื่อเพิ่มปริมาณปูม้าในทะเลพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยเพื่อให้ชาวประมงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและให้ทะเลไทยกลับมาอุดมสมบูรณ์และสวยงามดังเดิมค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่ากว่าจะได้ข้าวผัดปูเมนูยอดนิยมแบบนี้นะคะต้องผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันใส่ใจทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ปูค่ะเพื่อให้ได้เนื้อปูที่มีคุณภาพดีเพื่อใช้มาทำข้าวผัดปูแบบนี้นั่นเองแล้วที่สำคัญค่ะยังเป็นการส่งเสริมให้ชาวประมงมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนอีกด้วยละค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเกษตรนิวเจนของเราจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องคอยติดตามค่ะ